สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนนะคะ มาเก็บเหง้าบัวหิมะค่ะ อันนี้เป็นรากเหง้าบัวหิมะ เป็นต้นพันธุ์สำหรับปลูกปีหน้าเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งวิธีเก็บนำกันเลยจ้ะ เนาะ เก็บไปปลูกปีหน้าค่ะ อันนี้ก็ขายอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาจ้ะ ส่วนวิธีเก็บค่ะ ง่ายๆ ถังของเฮา ถังนี่บ่ต้องเจาะก้นเด้อจ้ะ เฮาก็เอาดินใส่ เอาดินใส่ประมาณ นี่ค่ะ ประมาณส่ำเนี่ย ขึ้นถังก้นนิดนึงค่ะ แล้วเฮากะเอานี่ลงไปเลยค่ะ กะถังน้อยถังใหญ่ คันใส่ได้หลายกะใส่ลงไปจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่ง นี่จ้ะ ใส่ลงไปจั่งซี้เลย เนาะ แล้วเฮาก็สิเอาดินใส่ค่ะบัดนี้ ค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาดินใส่ลงไปเลยค่ะ ดินก็เป็นดินซุ่มๆ จักหน่อยเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆ มีดินแห้ง เพื่อนๆ ก็จั่งหดน้ำค่ะ อันนี้ตักกันหน่อย นี่ค่ะ ใส่ให้เต็มเลยเด้อค่ะ ใส่ให้เต็มเลย เต็มถังเลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ ตบๆ จักหน่อยค่ะ เต็มถังแบบนี้แล้วเพื่อนๆ ก็ปิดฝานะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีฝาปิดก็เอาอันพลาสติกคลุมค่ะ ถ้าดินเพื่อนๆ แห้งเพื่อนก็หดน้ำก่อน แล้วก็ปิดค่ะ ถ้าดินชุ่มแบบนี้ก็ปิดฝาเลยค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในหม่องเย็นๆ เนาะค่ะเนาะ หม่องเย็นๆ หม่องชั้นใต้ดินนะคะ ประมาณนี้ค่ะ